จาดแล้ว 4 ขีดใหญ่เด้อพี่น้อง 4 ขีดกลางนะครับผม แต่ว่ากะจักให้มันได้จัก 2 ปีครึ่งเฮาจังใส่เนาะพ่อเนาะ เพราะซั่นผู้คนกะใส่แล้วจั่งซี้กะมันกะสินั่นนะพี่น้อง แต่ว่าน้องสบายเงินนี่ยังสูงได้อีกนะครับผม เบิ่งกำไลเก้าด้านหลัง กำไลห้าด้านหน้า ถุงเท้าเข้าเอิกบักพร้าวเลิกมาลูก มา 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 หาพ่อมา ว้าย มางาม มีขวัญทัดดอกไม้บ่นี่ นี่มีขวัญทัดดอกไม้สองทางเลยพี่น้อง สองดอกนะครับผม โอ้ งาม เดี๋ยวเบิ่งไทยเพิ่นก่อน จะเป็นคักให้ลูกเบิ่มพันล้านนะพี่น้องเฮาพุ้นล่ะ โอ้ สุดยอด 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 เบิ่งแล้วลูบปากรวยๆ เลย <laughs> ลูบปากรวยๆ เลยดิ น้องสบายเงิน เดี๋ยวผมเบิ่งทางนี่เต็มๆ ก่อนพี่น้อง นี่ เอามันเชิดคอขึ้นจักบาทนะพ่อ เออ เนี่ยเป็นไงพี่น้องเฮา สุดยอดเลยบ่เนี่ย พุ้นล่ะ โอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ 4 ขีดบ่ได้ยินครับพี่น้อง 4 ขีดไม่ได้ยินครับ น้องสบายเงินลูกพ่อเบิ้มพันล้าน กับแม่เพิ่นนี่แม่หยังเหรอครับ
แม่ใหม่ครับ
แม่ใหม่พี่น้องเฮา แต่แม่ใหม่นี่ก็ 140 กว่าแล้วนี่
46 กว่า
146 เกือบ 150 แต่ว่าน้องสบายนี่ประมาณ 138 ได้บ่ครับ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง 38 39 แล้วสิเข้าหา หรือ